หนุ่ย ธัญณิชา เจ้าแม่หลอดไฟ ทุ่มงบการตลาดจัดเต็ม ลุยโปรเจคต่อยอดแบรนด์ Bioenergy ให้คนไทยใช้สินค้าดีมีคุณภาพ หนุ่ย ธัญณิชา วัฒนปรีชาญ CEO Bioenergy and Biobulb ผลิตภัณฑ์ส่องสว่าง ประหยัดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เผยโปรเจค 2568 ทุ่มงบการตลาด อยากให้คนไทยใช้ของดีมีคุณภาพ Bioenergys ผ่านมาตรฐานระดับโลกทุกขั้นตอนการผลิตกับหลอดไฟ LED Solar cell โดยส่งเสริมกลยุทธ์ทางการตลาด ดึง บิ๊กเอ็ม และดารานักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์ ตอกย้ำแบรนด์และส่งเสริมการตลาดไปเที่ยวต่างประเทศ แจกรถยนต์ให้เป็นของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้า
ค่ะ หนุ่ย ธัญณิชา วัฒนปรีชาชาญนะคะ เป็น CEO ของบริษัทหลอดไฟ Bioenergy ค่ะ ธุรกิจนะคะก็เป็นเกี่ยวกับหลอดไฟค่ะ แล้วก็โซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้ค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์เยอะหน่อยอะเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะในช่วงนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในทางออนไลน์นะคะโซลาร์เซลล์ก็จะถูกราคาก็ถูกมากถูกจนแบบว่าโอ้โฮแบบหนักใจเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของ Bioenergy เองเนี่ยเราเปิดมา 16 ปีนะคะเราเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ราคาล่างกลางบนนะคะแต่ว่าของเราเองเนี่ยเราอยู่ระหว่างราคาตรงกลางจนถึงบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องคุณภาพเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะสำหรับบริษัท Bioenergy เองนะคะจุดเด่นของเราหลักๆเลยนะคะเราส่งเสริมในเรื่องของการตลาดนะคะโดยมีดารานักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์นะคะมาช่วยในเรื่องโปรโมตแล้วก็ส่งเสริมการขายนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยบริษัทเราก็ มี กิจกรรมกับคุณลูกค้านะคะแบบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มอบรถแจกรถพวกเนี้ยค่ะให้เป็นแบบของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้าค่ะเป้าหมายปีนี้นะคะค่อนข้างที่จะ เป็นปีที่เราวางไว้ชัดเจนในเรื่องของในเรื่องการของขยายในเรื่องของตัวสินค้าเองนะคะแล้วปีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องกลุ่มของ โซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่า มันร้อนขึ้นนะคะ ปีนี้คือแบบว่าคือแบบชัดเจนเลยว่าร้อน แล้วตอนนี้ก็คือหน้าร้อนแบบร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทเราก็เลย มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ล่าสุดเราก็ได้ออกโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นพัดลมค่ะ พัดลมโซลาร์เซลล์ก็มีแบบหลายๆรุ่นหลายขนาดนะคะ ซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าไฟเลย แล้วก็ปลอดภัย แล้วที่สำคัญนะคะที่แบบต่างจังหวัดที่ไม่มีไฟฟ้าค่ะ สามารถที่จะใช้พัดลมโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ คิดว่า อยากจะให้ทุกคนนะคะมาใช้โซลาร์เซลล์จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟกระแสตอบรับก็กระแสตอบรับดีนะคะ เพราะว่าบริษัทเราเปิดมา 16 ปีแล้วเนี่ยพอมีสินค้าตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็ลองได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาจับต้องได้ค่ะอ๋อค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าที่ล่าสุดเราไปออกรายการคุยแซ่บโชว์เนาะก็จะได้เห็นว่า feedback ดีมากค่ะลูกค้าก็ทั้งในรายการแล้วก็ทั้งนอกจากรายการค่ะ ก็โทรเข้ามาบริษัทก็ค่อนข้างเยอะเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าได้ผลดีมากค่ะค่ะ ก็อยากจะฝากโซลาร์เซลล์เนาะบริษัท Bioenergy เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของ การประหยัดพลังงานนะคะ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเน้นในเรื่องของประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาใช้ โซลาร์เซลล์ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวนะคะ แล้วก็จะทำรักโลกร้อนด้วยนะคะ รักโลกไปด้วยกันโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bioenergy ค่ะ เรามีหลายช่องทางนะคะ มีทั้ง ช่องทางทาง Facebook TikTok แล้วก็IG นะคะ Shopee Lazada แล้วที่สำคัญเนี่ยเรามี ทางทีมงานนะคะ ทีมงานขายโดยทีมที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว